ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สั่งชุดนอนนาห้าสิบวัตต์ไปแล้วประกอบใช้งานไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับลูกค้าต้องทำการ เติมน้ำกรด ที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับเพราะว่าในการจัดส่งทางร้านจะส่งเป็นแบตเตอรี่ที่ยังไม่ได้เติมกรดไปนะครับเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการจัดส่งนะครับแล้วก็เป็นนโยบายทางขนส่งนะครับ ที่จะขนส่ง อุปกรณ์เคมีอันตรายนะครับต้องห่อหุ้มให้มิดชิดนะครับดังนั้น ลูกค้าต้องไปซื้อน้ำกรดนะครับแบบนี้มานะครับหรือเราจะยกแบตเตอรี่ไปให้ที่ร้านเติมให้ก็ได้นะครับขวดละประมาณสิบ สิบบาทนะครับ แบตเตอรี่ลูกเล็กก็ใช้ประมาณสามขวดนะครับ นะครับหรือเราจะซื้ออ่ามาติดสำรองไว้ที่บ้านไว้ใช้เติมนะครับในภายหลังก็ได้นะครับ เมื่อเติมเสร็จนะครับเราก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำไปต่อเข้ากับ ระบบนะครับก็จะสามารถใช้งานได้เลย นะครับโดย การต่อ นะครับก็จะมีลำดับขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนะครับซึ่งสายไฟในชุดที่ให้ไปนะครับก็จะมีขั้วมีหัวเสียบ นะครับอันนี้เป็นสายพัดลมนะครับจะเป็น ดี ซี สอง สองหัว นะครับด้านหนึ่งเสียบเข้ากับพัดลม นะครับอันนี้ปากคีบแล้วก็คีบเข้าที่แบตเตอรี่แดงบวกดำลบนะครับอันนี้ผมจะใช้แบตลูกเล็ก ในการสาธิตนะครับ คีบเสร็จเราก็มาคีบต่อแผง โซลาร์เซลล์เข้านะครับมันก็จะมีขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ บังคับให้เราต่อ บวกลบนะครับต่อยังไงก็ได้นะครับมันบังคับให้เรา สายพัดลมนะครับ ดี ซี แจ็คปลั๊กแรก นะครับสอง สามก็คือเป็นผ่านสวิตช์นะครับเราก็เอาหลอดไฟมาเสียบ หลอดไฟ นะครับ นี่ก็จะเป็นสายพร้อมขั้วหลอดนะครับ จากนั้นเราก็มาเปิดเบรกเกอร์ตัวกลางขึ้นนะครับเพื่อที่จะ จ่ายไฟเข้าตัว control charge นะครับตอนนี้แบตมีไฟอยู่ สิบสองจุดห้า โวลต์ นะครับจากนั้นก็ตามด้วยเบรกเกอร์ตัวแรก นะครับสถานะการชาร์จก็จะขึ้นนะครับ จะขึ้นตามนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้คือกระบวนชาร์จเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเราก็มาเปิดเบรกเกอร์ตัวที่สามขึ้นตัวนี้จะเป็นไฟจ่ายโหลด นะครับไฟ ดี ซี จะออกเราก็เช็คดูนะครับว่าไฟติดหรือเปล่า นะครับเช็คพัดลม โอเค นะครับใช้งานได้ นะครับทีนี้เราก็มาเช็คอินเวอร์เตอร์ นะครับอินเวอร์เตอร์ไฟก็จะเข้าตัวนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์เล็กนะครับกำลังไฟสามร้อยวัตต์ ใช้สำหรับอุปกรณ์ที่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหรือกรณีที่เราต้องการต่อไฟไปใช้ไกลๆนะครับเสียบปลั๊กพ่วงชาร์จโทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับหรืออุปกรณ์ที่กินไฟไม่มากนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้งานนะครับอันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างหลอดตะเกียบสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้ นะครับ นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมี protection ป้องกันแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เมื่อแบตเตอรี่มีการ จ่ายไฟออกมานะครับ จากแบตเตอรี่จนมีแรงดันต่ำกว่า สิบจุดแปด โวลต์นะครับ ตัว control charge ก็จะสั่งหยุดจ่ายไฟนะครับหลอดไฟก็จะไม่ติดถึงแม้สวิตช์จะเปิดอยู่ก็ตามนะครับ พัดลมก็จะดับด้วยนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันแบตเตอรี่จ่ายไฟลึกนะครับ แบตเตอรี่จะเสื่อมเร็วนะครับ เราก็รอจนกว่าจะมีแสงแดดเข้ามาชาร์จในวัน ต่อไปนะครับ ถึงจะใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับสามารถต่อยอดการใช้งานได้ในอนาคตนะครับ ลูกค้าสามารถเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่มีกำลังวัตต์รวมกันไม่เกิน สองร้อย วัตต์นะครับ หรือจะเพิ่มแผง ห้าสิบ วัตต์นะครับได้สูงสุด นะครับ สี่แผง นะครับสี่แผงหรือแผงใหญ่ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งแผง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ได้นะครับ ที่เป็นตระกูล สิบสอง โวลต์ สามารถเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ จาก สามสิบห้า แอมป์เป็น ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย แอมป์ก็ได้ นะครับ เพิ่มแผงเพิ่มแบตเตอรี่ก็จะทำให้มีกำลังการชาร์จและเก็บไฟใช้ได้นานขึ้นนะครับ ในช่วงที่สภาพอากาศปิดก็จะสามารถใช้ได้นานขึ้นนะครับ ดีครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามรายละเอียดการใช้งานเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด สาม ครับ ขอบคุณครับ